สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามิกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็แบ่งปันบทวิเคราะห์ค่ะที่มีการวิเคราะห์ราคาของ Luna Classic และ USTC นั่นเองจะไปแตะ $1 ได้หรือไม่นะคะนอกจากนี้ก็มีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับการอัปเกรดบล็อกเชนและรวมถึงข้อเสนอต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามรวมถึงชุมชนช่วงนี้ก็ยังร้อนรุ่มกันอยู่นะคะเพราะมันมีประเด็นเรื่องข้อเสนอนั่นเองนะคะที่มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชุมชนกันค่ะก่อนที่จะไปดูนะคะต้องมีการแจ้งเตือนคลิปนี้ก่อนนะคะคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนก่อนตัดสินใจพิจารณา 3 ข้อความรู้ความเสี่ยงข่าวสารค่ะเราไปดูเนื้อหาข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะไปดูตลาดสักเล็กน้อยเนื่องจากวันนี้ค่ะก็มีการทุบนะคะทุบบิตคอยน์ลงมาช่วงเมื่อกลางวันของอเมริกานะคะเพราะมันมีข่าวออกมานั่นเองเป็นข่าวใหญ่เลยในอเมริกานะคะก็ทำให้บิตคอยน์ทุบลงมานะคะไปทะลุ 30,000 และก็ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งมันมีข่าวเกี่ยวกับกลต.สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะไม่เหมือนประมาณไม่รองรับนะคะปฏิเสธการขออนุญาตของบริษัทยักษ์ใหญ่บางบริษัทค่ะที่ยื่นขอไปและตอบกลับมานะคะมันเป็นข่าวที่ยังไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนเป็นข่าวเท่านั้นนะคะเพราะยังไม่มีข้อมูลหรือข่าวออกในทีวีเท่าไหร่มันออกมาเฉพาะในโซเชียลมีเดียนะคะมีการแบ่งปันกันนะคะมันเหมือนกับเป็นข่าววงในรั่วออกมาประมาณนั้นว่ากลต.นะไม่พิจารณาแล้วบอกว่าเอกสารไม่ครบถ้วนไม่อนุญาตนั่นเองนะให้บริษัทบางบริษัทค่ะที่ยื่นขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการ Exchange Bitcoin นะคะก็ทำให้ตอนนั้นค่ะ Bitcoin มีการทุบลงมาทันทีเลยนะคะแต่ก็ไม่นานค่ะหลังจากนั้น Bitcoin ก็ดีดขึ้นไปใหม่ค่ะราคาล่าสุดของ Bitcoin อยู่ที่ 30,522 เราไปดูนะคะที่มีการทุบลงมานี่นะคะช่วงเมื่อกลางวันค่ะนะจาก 31,000 ค่ะเพื่อนดูนะ 31,000 นะขึ้นไปสูงสุด 31,200 กว่าค่ะและก็ทุบลงมานะคะแรงด้วยนะคะจาก 31,000 มาตกมาที่ 32,000 ทุบอย่างแรงเลยค่ะ Bitcoin นะคะและก็ค่อยๆดันขึ้นค่ะราคาล่าสุดของ Bitcoin ก็อยู่ที่ 522 ค่ะ ส่วนนะคะ Ethereum ล่ะ Ethereum วันนี้นะคะ Ethereum ก็ทุบลงมาเช่นเดียวกันไม่ต่างกันนะคะ ก็มีการตีลงมาเช่นเดียวกันค่ะ เราไปดู ราคา Luna Classic ค่ะนะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ Luna Classic นะคะ ราคา Luna Classic วันนี้ก็นะคะเหมือนเดิมค่ะ ก็วิ่งอยู่ในกรอบนะคะ สำหรับ Luna Classic มองแทบไม่เห็นเลยนะคะ เล็กมากนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ก็ดูนะคะ Luna Classic ทรงเดียวกันเลยค่ะ ทรงเดียวกับ Bitcoin เลย ตอนนี้ Luna Classic วิ่งตาม Bitcoin อยู่นะคะ แต่วิ่งไม่ได้แรงค่ะ Luna ก็อยู่ในกรอบ วิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 89 นะคะ ประมาณ 8 กว่ากับ 700 กว่าอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุบลงมาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นทรงเดียวกันเลยค่ะนะคะ เราไปดูในส่วนของกระดานเทรดไทยหน่อย กระดานเทรดไทยไม่เคลื่อนไหวเลย ไม่ส่งผลกระทบอะไรค่ะ ทรงยังคงวิ่งเหมือนเดิมไม่แคร์ค่ะนะ กระดานเทรดไทยของ Bitkub บอกว่า ฉันจะวิ่งทรงแบบนี้ค่ะ ฉันไม่แคร์ค่ะ นะ ก็วิ่งอยู่ในกรอบเขาเรียกว่า sideway ออกข้างนะคะ ราคาของ กระดานเทรดไทยนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ อารมณ์นักลงทุนก็ down ลงมาเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อวานนี้ยัง6นะ60 กว่าค่ะ ตอนนี้ก็ down ลงมานะคะ อยู่ที่ 95 นะคะ เราไปดูชุมชนสักเล็กน้อยค่ะนะชุมชนวันนี้ค่ะ ก่อนไปดูชุมชนเลยวันนี้ก็ยังคงมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอยู่นะคะ ก็ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจถือว่าตัวเลขออกมาดีไม่ได้ ทุบนะคะ ช่วงที่มีการประกาศนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศช่วงตอนเช้า ช่วงประมาณ8โมงเช้าค่ะ ก็ไม่ได้ทุบค่ะ เพราะตัวเลขออกมาดีนะคะ เราไปดูในส่วนของ นะข้อเสนอนี้ค่ะ ที่เป็นประเด็นอยู่นะคะ มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ นั่นก็คือข้อเสนอเกี่ยวกับ USTC ทีมนะคะทีม ควอนตัมนั่นเองสำหรับการทดสอบระบบ USTC ค่ะ ท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ไม่ค่ะนะคะ ก็มีไม่อยู่เพื่อนๆจะเห็นนะว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านโหวตเลยนะคะ ยังไม่ผ่านนะคะ นะคะยังใกล้มากค่ะ ต้องมาดูค่ะจะมีคนโหวตให้หรือไม่นะคะ จะผ่านหรือไม่เพราะการโหวตครั้งนี้ค่ะ นั่นหมายความว่ามันคือค่าใช้จ่ายของชุมชนนั่นเอง จะต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ในช่วงที่เขาทำงานประมาณ 3 เดือนนะคะ ฉะนั้นก็มีส่วนหนึ่งนะคะไม่โหวตให้นะคะส่วนหนึ่งก็โหวตให้ส่วนใหญ่ค่ะกลุ่มที่ไม่โหวตให้ก็กลุ่มเดิมๆค่ะนะคะ ที่มีประเด็นกันนะคะสำหรับ ข้อเสนอเขาอาจจะมองว่าทีมนี้ในอดีต อาจจะ ผลงานไม่เด่นหรือเคยมีประเด็นอื่นๆนะคะ เราไปดูต่อค่ะ เรามาดูข่าวกันเลยค่ะนะเราไปดูข่าววิเคราะห์กันเลยค่ะนะคะวันนี้มุ่งเน้นข่าววิเคราะห์นะคะ ข่าวแรกนะคะเป็นข่าว Terra Classic L1 นะคะ ข้อเสนอเพื่อคืนชีพลูน่านะคะและ USTC เป็น$1ผ่านอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเพื่อนนะคะข้อเสนอนี้ก็เป็นไปตามคาดชุมชนส่วนใหญ่ก็ให้อยู่แล้วค่ะเพราะผลงานเขาชัดเจนนะคะเขาโชว์ผลงานในไตรมาสที่1และ2นั่นเองยังไงชุมชนก็ให้ และ จุดเด่นของเขาคือ เขาเน้นลดอุปทานของลูน่านะคะเพราะการลดอุปทานนี่แหละใครๆก็ต้องโหวตให้ค่ะเพราะทุกคนอยากที่จะให้ ราคาลูน่าพุ่งมากกว่านี้ค่ะอย่างน้อยไป1บาทไทยค่ะ <laughs> ไป1บาทไทยค่ะดิฉันจะได้หยุดทำคลิปค่ะนะ ถ้าถึง1บาทไทยค่ะดิฉันก็คงไม่ได้ทำคลิป ทุกวันค่ะก็คงอาจจะไปทำคลิปเรื่องอื่นแทนไปลงทุนเหรียญอื่นๆแทนนะคะแต่ลูน่ายังลงทุนอยู่ค่ะ ก็อาจจะไปศึกษาอย่างอื่นต่อนะคะ ลูน่าอาจจะทำแค่1คลิปนะนี่คือนะแบ่งปันนะคะดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆก็เช่นเดียวกันนะคะรอ50สตางค์ รอ20สตางค์รอ1บาทและหลายคนบอกว่าฉันขอไปใช้ชีวิตฉันรวยแล้วนะคะบอกก่อนนะคะนี่แค่การกล่าวนะคะเผื่อใครมาฟังตอนที่ดิฉันกำลังพูดมุมมองส่วนตัวนะคะและรีบวิ่งไปซื้อเลยกล่าวเท่านั้นนะคะนะกล่าวเท่านั้นเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่มีใครตอบได้ค่ะอนาคตเท่านั้นถึงจะพิสูจน์การลงทุนขาดไม่ได้เลยคือความรู้ค่ะ ถ้าไม่มีความรู้นะคะ มันมีความเสี่ยงสูงมากนะคะถ้าไปลงทุนโดยไม่มีความรู้มีความเสี่ยงเราไปดูต่อค่ะ ข้อเสนอการใช้จ่ายนะคะของชุมชนเทอร่าค่ะนะคะ Terra Classic Company นะคะผ่านข้อเสนอ L1 Q3 นะคะข้อเสนอ 11599 นะคะ เกินนะคะผ่านเกินคาดนั่นเองนะคะแม้ว่าชุมชนจะมีความกังวลเกี่ยวกับเงินที่หมดลงในกลุ่มชุมชน Terra Classic L1 จะได้รับเงินรวม 116 นะคะ.7 เหรียญสหรัฐเพื่อดำเนินการที่เสนอให้เสร็จสิ้นในไตรมาสที่ 3 ตามรายละเอียดการลงทุนในปัจจุบันข้อเสนอได้รับ 56% นะคะ ใช่ในขณะที่ 29 โหวตงดออกเสียง นอกจากนี้บางส่วนไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ ด้วยคะแนนไม่ 9% ไม่ด้วยการยับยั้ง 6% ในขณะเดียวกัน ผู้ตรวจสอบความถูกต้อง 26 รายนะคะ คอยเพเชนนะคะ Happy Cat อื่นๆนะคะ ดิฉันไม่อ่านทั้งหมดแล้วกัน อ้างถึงกองทุนรวม ชุมชนต่ำข้อพิพาทล่าสุดและเหตุผลส่วนอื่นๆในการปฏิเสธข้อเสนอ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิมๆ node all node ชุดเดิมๆค่ะที่โหวตไม่ถ้าเราไปดูกลุ่มนี้นะคะ ไปดูตั้งแต่เขาโหวตตั้งแต่ครั้งแรกของ L1 เลยนะคะ กลุ่มนี้ก็มักจะไม่นะคะ ก็เป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ส่วนใหญ่มันก็เกี่ยวกับผลประโยชน์กันด้วยนะ หรือมีความขัดแย้งบางส่วนกันด้วยนะคะ นี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ เพราะหากไปดูแล้วคนกลุ่มเดิมทั้งนั้นเลยที่ไม่นะคะ เราต่อค่ะ ชุมชนยังปฏิเสธข้อเสนอที่จะฟื้นฟูระบบ Terra Classic โดยการจัดทีม Terra Oris ซิกนะคะซิก แซ มูลินนะคะที่มีนักพัฒนาอาวุโส 6 คนเนื่องจากเงินทุนในชุมชนมีน้อยเหตุผลอื่นๆได้แก่ขาดความโปร่งใส เกี่ยวกับนักพัฒนาและความสามารถของพวกเขาความไว้วางใจในทีมนักพัฒนา L1 Force ที่มีอยู่และนักพัฒนาไม่ดีในทีมของซิกมีแผนงานที่ดีกว่านะคะ L1 นะคะนี่ก็คือเหตุผลเนาะมันมีข้อเสนอที่น่าจะไม่ผ่านแล้วล่ะชุมชนไม่เอาของซิกนั่นเองนะคะส่วน L1 เอานั่นเองนะคะ L1 เสนอให้โอนย้ายจาก คอมนะคอมลม โคลัมบัส 5 นะคะเป็นโคลัมบัส 6 นะคะอัปเกรด Cosmos SDC ทดสอบอัตราการระดมทุนของ Oracle นะคะ Oracle Pool ทดสอบนะคะโมดูลตลาดในสภาพแวดล้อมการทดสอบ UST และการใช้ขีดจำกัดนะคะสูงสุดการจัดหาลูน่ามีการพัฒนาที่ระบุไว้ใน L1 นะคะนี่ก็คือข่าวนะคะการตอบสนองต่อราคาก็ไม่ได้ขยับอะไรเท่าไหร่นะคะนี่ก็คือข่าวแรกค่ะนะคะอ่านภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ ส่วนข่าวนี้พูดถึงอีกวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ UST และ Luna Classic สู่$1นะคะก็เป็นการวิเคราะห์นะคะข้อเสนอกลไกการเผา burn แบบ ใบ นะคะนาเหล็กและ นะคะพลังการลงคะแนนเสียง สรุปข้อเสนอนี้แนะนำกลไก burn แบบ binary นะคะระบบพลังงานลงคะแนนเสียงในระบบนิเวศลูน่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อ รวมกลไกการ burn อัตโนมัติบนเครือข่าย 0.5% และการ burn ลงคะแนนเสียงที่ใช้แล้วโดยตรงระบบจะมอบอำนาจลงคะแนนให้กับผู้ใช้นะคะนี่เขาก็อธิบายนะคะ 1 กลไก burn แบบ binary ระบบนิเวศลูน่าจะใช้กลไก burn อัตโนมัติแบบนะคะ on-chain 0.5 กลไกนี้จะเผาโทเค็นเป็นเปอร์เซ็นต์ระหว่างธุรกรรมและการโอนแต่ละครั้ง 2 ระบบเผาคะแนนเสียงนอกจากนี้ระบบจะถูกนำไปใช้เพื่อเผาคะแนนเสียงที่ใช้แล้วโดยตรงการลงคะแนนแต่ละครั้งจะดำเนินการโดยการเผาไหม้เป็นเปอร์เซ็นต์ของโทเค็นของผู้ใช้อย่างถาวรนะคะ 3 พลังการโหวตตามการ เผาไหม้และการมีส่วนร่วมกลไกการ burn แบบ binary และการสร้างระบบที่ผู้เข้าร่วม มีการบริจาคสูงสุดจะมีอำนาจในการโหวตมากขึ้นนะคะ ส่วน 4 โปร่งใสข้อมูลจะมีการใช้ข้อมูลที่โปร่งใส สรุปกลไกการ burn แบบ binary และระบบพลังงานการลงคะแนนสามารถเป็นขั้นตอนสำหรับการสนับสนุนนะคะการเติบโตระบบนิเวศและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ข้อเสนอนี้ถูกส่งมาเพื่ออภิปรายและลงมติโดยชุมชนเนื่องจากมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้าง โครงสร้างที่ผู้เข้าร่วมนะคะมีส่วนร่วมในการเผาสูงและนะคะมีอำนาจในการตัดสินใจนี่ก็คือ ข่าวนี้ก็ท่านนี้ก็เขียนสรุปถึงข้อเสนอนั่นเองนะคะและ นำมาสรุปให้กับชุมชนค่ะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงก่อนที่จะไปตัดสินใจลงคะแนนค่ะนะคะเราไปดูเรื่องนี้ข่าวสุดท้ายค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับซาราเดอร์ค่ะซาราด้านะคะ ไม่ว่าจะเรียกเดอร์หรือด้านะคะ ก็คือนะคะโทเบียนนั่นเองนะคะ เขายืนยันความพร้อมในการเข้าร่วมทีม L1 นะคะในการสร้างลูน่าคลาสสิกขึ้นใหม่เพื่อ มุ่งสู่ Recovery นะคะ นะแปลว่าโทเบียนจะกลับมาอีกครั้ง จะสร้างนะคะดราม่าอีกหรือไม่นะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็เกิดดราม่านะคะช่วงที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขามักจะทวิตโดยที่นะคะไม่ระวังเลยนั่นเองเขาอยากทวิตอะไรก็ทวิตนะคะก็เป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะนะมาดูต่อค่ะแม้เขาจะออกจากทีมพัฒนา L1 ในเดือนเมษาโทบัสนะคะแอนเดอร์ส แอนเดอร์เซนนะคะก็เปิดเผยความนะใจกว้างของเขาที่จะเข้าร่วม L1 อีกครั้งหากมีความจำเป็น ในขณะที่การอภิปรายยังคงดำเนินต่อไปเกี่ยวกับการล่มสลายของ เหรียญ Stablecoin Terra USTC ที่ล่มสลายสมาชิกชุมชนลูน่า ได้ให้ความสนใจกับบทบาทนะ Anchor Protocol เพื่อความนะสำเร็จของโครงการ ลูน่าที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองและ Stablecoin แบบอัลกอริทึมหลายตัวนะคะจากนั้นผู้ใช้เสริมว่า USTC สามารถ repeg ได้หาก โมเดลที่ไม่ยั่งยืนซึ่งใช้โดยนะคะ Anchor Protocol ได้รับการแก้ไขและปรับใช้เวอร์ชันที่อัปเกรดอีกครั้งโดยใช้ X นะคะ USD และ USTC ลองนึกดูว่ามีคนแก้ไขโมเดลนะโมเดล Anchor ที่ไม่ยับยั้งแล้วปรับใช้เวอร์ชันใหม่โดยใช้ X IUSDC นะคะและ USTC ควบคู่กันไป ใหม่ Luna Love 669 นะคะในการตอบสนอง Leadline นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ได้เสนอให้ใช้โปรโตคอลภาษี Driver Genius นะคะควบคู่ไปกับกลไกการซื้อและเผาเพื่อพัฒนา Repeg USTC สังเกตว่า Utility นะคะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟู Stablecoin แบบนะคะอัลกอริทึม Luna Classic ที่ล่มนะคะนี่ก็คือเขาก็เน้นย้ำนะคะ โทเบียนผู้พัฒนา X โทเบียนตอบกลับ โทเบียนเข้าร่วมสนทนาณจุดนี้โดยสังเกตว่านี่เป็นมุมมองของเขามาโดยตลอดแต่ตามที่เขาพูดนักพัฒนาบางคนในระบบ นิเวศของ Terra Classic ไม่ได้มีความคิดเห็นแบบเดียวกันกับ เอโพโทส สมาชิกในชุมชนกล่าวชื่นชมและ ประสบการณ์ของ โทเบียนและเสริมว่าคงจะดีหากเขาได้กลับมาเป็นหนึ่งในชุมชนนะคะนี่ก็คือโทบิเขา พูดง่ายๆก็คือมันมาจากการคุยกันผ่าน Twitter นั่นเองไอ้ข่าวนี้นะคะ มีการตอบกันนั่นเองนะอย่างท่านนี้ก็มีการตอบท่านนี้ก็คงมีมุมมองว่าโทเบียนมีความชำนาญ โทเบียนก็เข้าไปคอมเมนต์นั่นเองนะคะถ้าจะให้เขากลับไปทำนะต้องไปคุยกับเขาใหม่ <laughs> ประมาณนี้นะดิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ข่าวมันเขียนมาประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ดูนะคะ ฉันพูดอย่างเนี้ยอย่างนั้นมันมาปีกว่า ฉันเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนั้นซ้ำเขาพูดถึงแผนการเขียน repeg USTC นั่นเองนะคะข่าวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ วันนี้ถ้าอ่านข่าวอะไรผิดพลาดต้องขออภัยวันนี้หมดแรงมากเลยค่ะ แต่ก็ยังคงนำข่าวนะคะมาแบ่งปันนะคะ ถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เรายังคงเกาะติดตามแผนการ repeg ข้อเสนอต่อไปค่ะ เพราะเราเป็นนักลงทุนนะคะ ต้องรอนะคะ รอสำหรับใครถือ และคนที่มีความรู้เชื่อมั่นในลูน่าค่ะ เราก็ถือกันต่อไป ส่วนสำหรับใครเข้ามาฟังตอนท้ายพอดี ก่อนคุณจะตัดสินใจซื้ออย่าลืมความรู้นะคะ